เมื่อวันที่ 29 พฤษภาคมที่ผ่านมาชมรมสมาพันธ์สื่อสารมวลชนแห่งประเทศไทย ร่วมกับมูลนิธิสร้างสรรค์สังคมไทยนะคะจัดงาน PRESS Award 2022 เณศไอยรา เพื่อมอบให้แก่บุคคล องค์กรนักธุรกิจ รวมถึงผู้ประกอบกิจสื่อสารมวลชนในทุกแขนงนะคะที่ดำรงตนประกอบหน้าที่การงาน จนประสบความสำเร็จ รวมทั้งปฏิบัติตนอันเป็นประโยชน์ที่ดี จนเป็นที่ยอมรับของสังคมและก็ประเทศชาติ ณ โรงแรมอมรีดอนเมือง โดยบุคคลองค์กรนักธุรกิจที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกและพิจารณาจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้เข้ารับรางวัลเณศไอยรานะคะในสาขาโหราศาสตร์ดีเด่น คือคุณณหทัยนะคะ อาจารย์ยืนหนึ่งสักลายมือเศรษฐีอาจารย์ยืนหนึ่งจังหวัดโคราชนั่นเองค่ะ
อาจารย์ยืนหนึ่งนะคะณหทัยหิรัญประทีปค่ะ อาจารย์สักลายมือเศรษฐีค่ะ สายขาวค่ะ ตอนนี้อาจารย์ยืนหนึ่งนะคะ ก็ได้สักลายมือเศรษฐีแก้ไขดวงชะตานะคะ ของบุคคลที่ มีปัญหาการรั่วไหลนะคะ ธุรกิจไม่สำเร็จ นะคะ หรือทำอะไรมีการติดขัดใดๆนะคะ อาจารย์ยืนหนึ่งสามารถรับปรึกษาแก้ปัญหาณจุดนี้นะคะ ราคาเป็นกันเองค่ะ สอบถามได้นะคะ แล้วขอฝากอีกหนึ่งธุรกิจนะคะ ของอาจารย์ยืนหนึ่งนะคะ ธุรกิจรีสอร์ทค่ะ บ้านกินลมชมดาวเขาใหญ่นะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ คือถ้าใครที่ไปสักลายมือเศรษฐีกับอาจารย์ยืนหนึ่งในชุด VIP ฟรีที่พักนะคะ 1 คืนค่ะดีใจมากค่ะ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้รับรางวัลนี้นะคะ เพราะว่าตัวเองก็ นับถือองค์พระพิฆเนศอยู่แล้วนะคะ บูชาองค์พระพิฆเนศอยู่แล้ว รู้สึกว่าดีใจตื้นตันและขนลุกมากๆเลยค่ะกับรางวัลนี้ การเดินทางสายนี้นะคะ ถ้าเล่าเนี่ยจะยาวนิดนึงค่ะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากค่ะกับตัวเอง ตัวเองเนี่ยป่วยค่ะ เป็นเส้นเลือดสมองตีบ แต่ได้มีการไปขอพรค่ะ กับองค์เทพนะคะ เพื่อให้ตัวเองเนี่ยลุกขึ้นมาได้สู้กับชีวิตนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วทีเนี้ยเราก็สำเร็จค่ะ เลย ตั้งจิตว่าอยากจะทำอะไรเพื่อช่วยคนอื่นบ้างนะคะ เราก็เลยศึกษาว่าเราจะไปทางทิศทางไหนดี จนมาถึงได้มาศึกษาเส้นลายมือเศรษฐีค่ะ แล้วก็ได้ทำมาให้กับลูกศิษย์ลูกหาหลายๆท่านได้สำเร็จ ปังไปกันหลายๆท่านเลยค่ะ อาจารย์แม่นิวค่ะ อาจารย์แม่เนี่ยแบบ ดันมากค่ะ พยายามให้พวกเราเนี่ย สักในสายขาวที่ถูกต้องค่ะ พยายามทำให้เราแบบถูกต้องที่สุดกับการทำงานในสายนี้ ไม่ได้ทำไปในรูปแบบของธุรกิจที่ สร้างตึกนะคะ ว่าง่ายๆเลยเราพยายามทำในราคาที่คนที่ลำบากจริงๆจับต้องได้ค่ะ อ๋อ อันนี้มีเลยนะคะ คือ ลูกศิษย์คนนี้นะคะ สักไปแล้ววันที่มาสักอาจารย์ก็บอกว่าใครเนี่ยมาสักกับอาจารย์อะรถอะชอบออกรางวัลนะ กลับไปน้องเขาก็ถูก3ตัวตรงเลยค่ะ3ตัวรัฐบาลไทย3ตัวตรง3ตัวล่างเอ้ย2ตัวล่างค่ะ แล้วก็ถูกติดต่อกันยาวๆมาแล้วอาจารย์เนี่ยจะเป็นคนที่ชอบสายบุญนะคะ จะทำบุญกับทางวัดพระบาทน้ำพุค่อนข้างบ่อยมากเลยค่ะ แล้วก็ ลูกศิษย์ที่ได้โชคได้ลาภไปก็จะ มีการแบ่งปันเข้ามานะคะ ช่วยกันร่วมกันทำบุญเมื่อล่าสุดเมื่อวันที่ 22 พฤษภาก็เพิ่งไปทำบุญกันมาค่ะ สักลายมือของอาจารย์ยืนหนึ่งที่แตกต่างเลย คืออาจารย์ยืนหนึ่งจะไม่สัก แบบเส้นที่ลอยๆนะคะ คืออาจารย์ยืนหนึ่งจะเน้นสักจากเส้นจริงของลูกค้าเท่านั้น แต่จะเสริมให้ดีขึ้นและปังขึ้นค่ะ เพจสักลายมือเศรษฐีอาจารย์ยืนหนึ่งเลยค่ะ เบอร์ติดต่อนะคะ อยู่ที่เพจค่ะ เข้าเพจได้เลยนะคะ สักลายมือเศรษฐีอยืนหนึ่งค่ะ ท่านใดนะคะที่มีปัญหากำลังรุมเร้าอยู่คิดไม่ออกว่าจะแก้ไขปัญหาตรงนั้นใดๆนะคะ ลองติดต่อทักมาหาอาจารย์ก่อนได้เลยนะคะ อาจารย์ยินดีพร้อมที่จะ เป็นผู้ไขปัญหาอันนั้นที่ท่านคิดไม่ออกนะคะ จะช่วยแก้ไขปัญหา เราอย่าเพิ่งมองถึงจุดที่ว่า เอ๊ะ เขาจะคิดค่าครูใดๆเท่าไหร่นะคะ ลองทักมาก่อนค่ะ อาจารย์พร้อมและยินดีจะช่วยเหลือทุกๆคนค่ะ